ต้องรีบวิ่งแล้วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเดี๋ยวเสิร์ฟไม่ทันลูกค้าเอา เดี๋ยว ผมขอโทษครับ
เฮ้ยน้อง น้อง
ผมขอโทษ
เดินไม่ดูตามาตาเรือเนี่ยเห็นไหมเสื้อพี่เลอะหมดแล้ว
ผมขอโทษครับเดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ
น้องรับผิดชอบไง
ผมขอโทษครับ
ฮะ
ผมขอโทษครับ
นายน้อยครับพอดีนายท่านให้มาเรียกไปพบอะครับนายน้อย
เพราะท่านพ่อเรียก ข้าไม่อยากไปเลยข้าไม่อยากจะพบไอ้แก่นั่นเลยอ่ะไม่ชอบไม่ชอบข้าไม่ชอบมาก เฮ้ย ทำไมต้องไปพบกับไอ้แก่นั่นด้วยนะไม่เข้าใจจริงๆเลยอ่ะ
มาแล้วเหรอลูกพ่อ ไปนั่งก่อนสิ แม่เดินวนด้วย พ่อและแม่คิดว่าจะให้เชฟสอนลูกในด้านการบริหารและ ทำอาหารนะ
ไม่เอาอ่ะผมไม่อยากเรียน ผมทำอะไรไม่เป็นสักอย่างให้ผมมาเรียนบริหารเดี๋ยวไม่ถูกใจพ่อแม่อีกไปแล้ว ไม่เรียนแน่นอนผมจะหลบหนีเรียนด้วย
เฮ้ยไอ้ลูกคนนี้นี่
นายน้อยอยู่ไหนครับนายน้อยนายน้อยออกมาได้แล้วครับนายน้อยนายน้อยอยู่ไหนครับ
งอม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 โคตรอร่อยเลย
นายน้อยอยู่ไหนนายน้อยอยู่ไหนนายน้อยออกมาได้แล้วครับนายน้อยนายน้อยอย่าหลบผมเลยครับนายน้อยนายน้อยออกมาได้แล้วครับ
นี่เจ้าน่าไม่เห็นฉันจริงๆเหรอเนี่ย ถามจริงเหอะ ฮ่า แค่นี้ก็ไม่เห็นเป็นหัวหน้าเชฟได้ไงเนี่ย โอ้ยตาแก่เรียกทำไมเยอะแยะเนี่ย
มาแล้วสินะไอ้ลูกไม่รักดี
ขี้เกียจเดินไปเดินมาแล้ว ว่าไงผมขี้เกียจฟังแล้ว
พ่ออุตส่าห์สั่งให้เชฟ สอนแกทางด้านการทำอาหาร แล้วก็ การบริหาร แต่แกกลับหนีเรียน ไม่เอาเอาแล้วแกจะเก่งขึ้นได้อย่างไรกัน แกคิดว่าการหนีเรียนของแกจะทำให้แกประสบความสำเร็จในด้านต่างๆงั้นเหรอ
ก็ผมขี้เกียจอะ
ได้ งั้น พ่อจะส่งแก ไปหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง เพื่อฝึกฝนวิชาชีพของแกเพื่อให้แกจะได้ใช้ชีวิตในอนาคตให้ดีขึ้น
บ่นมากไอ้แก่ไม่ไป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 จะอยู่บ้านนี่แหละ ไปละบาย
แม่งด่ากูไอ้แกด้วย ไอ้ลูกคนนี้นี่ เจอกู
ถามจริงดิ ต้องมาโผล่ที่นี่อีกแล้ว ทำไมต้องมาโรงเรียนด้วย ไม่อยากมาเลย นอนอยู่บ้านก็ดีแล้วแท้ โรงเรียนบ้าบออะไรอยู่บ้านก็ดีแล้วแท้ทำไมต้องมาส่งมาที่โรงเรียนนี่ด้วยไม่เข้าใจพ่อเลยจริงๆ ทำไมต้องมาส่งตลอดเลยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเออหัวโขกโอ้ย